ถือบัตรคนจนแต่ก็มีสิทธิ์วืดรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทได้เช่นกัน มาดูสาเหตุกันก่อนป้องกันไม่ให้พลาดรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทกันนะครับ ก็สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาดูสาเหตุอะไรจึงจะทำให้ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือที่เราเรียกว่าบัตรคนจนเนี่ย นะครับแต่อาจจะเสียสิทธิ์ไม่ได้รับเงินแจกในวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ก็เป็นไปได้ว่ายังมีผู้มีสิทธิ์เข้าข่ายที่จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทที่รัฐบาลแพทองธารเขาจะแจก โดยเริ่มแจกวันแรกก็คือวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่จะถึงนี้ แต่ก็มีผู้ที่ถือบัตรอีกหลายคนนะครับ ไม่แน่ใจว่าตัวเองยังมีสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่หรือเปล่า ซึ่งผมก็ได้ทำคลิปแนะนำวิธีการตรวจสอบให้แล้วนะครับว่าเราจะตรวจสอบอย่างไรว่าเรามีสิทธิ์นะครับยังได้รับสิทธิ์อยู่หรือไม่ และยังมีอีกหลายๆคนนะครับมีโอกาสที่จะไม่ได้รับเงิน หากยังไม่ฟังสาเหตุกันดีๆนะครับ สาเหตุก็คือ สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์นะครับถือบัตรแต่ว่าอาจจะไม่ได้รับเงินก็อาจจะเป็นนะครับสาเหตุที่หนึ่งไม่มีบัญชีธนาคารหรือเคยมีแต่ชะล่าใจนะครับบัญชีใช้ไม่ได้ซะแล้วก็เยอะ หากเป็นแบบนี้วิธีการแก้ไขก็คือเปิดบัญชีใหม่ให้เรียบร้อยซะนะครับสอง เมื่อมีบัญชีแล้วเนี่ยจำเป็นมากๆเลยที่จะต้องผูกบัญชีธนาคารที่มีกับระบบพร้อมเพย์ โดยผูกกับเลขประชาชน ถ้าเป็นบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเบอร์โทรศัพท์จะใช้ไม่ได้นะครับเพราะการโอนเงินเขาจะโอนผ่านเลขบัญชีธนาคารเท่านั้น ทีนี้มาดูปัญหาที่อาจจะเกิดจนเป็นสาเหตุให้ต้องเสียสิทธิ์ไม่ได้รับเงินกันเมื่อเกิดปัญหา ตามที่ได้กล่าวไปแล้วเมื่อสักครู่ คนเหล่านี้ที่ไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ก็จะไม่ได้รับเงินตามเวลาที่กำหนด นั่นก็คือวันแรก ยี่สิบห้า กันยายนแจกสำหรับผู้พิการและผู้ถือบัตรคนจนที่เลขประชาชนลงท้ายด้วยเลขศูนย์ รวมสองกลุ่มนี้ก็ประมาณสองล้านหนึ่งแสนกว่าคน วันที่สอง ยี่สิบหก กันยายนแจกสำหรับผู้ถือบัตรคนจน ที่เลขประชาชนลงท้ายด้วยเลขหนึ่งเลขสองและเลขสาม กลุ่มนี้นะครับที่จะได้รับเงินก็ประมาณสี่ล้านห้าแสนกว่าคน วันที่สาม ยี่สิบเจ็ด กันยายน แจกสำหรับผู้ถือบัตรคนจนที่เลขประชาชนลงท้ายด้วยเลข สี่ เลข ห้า เลข หก และเลข เจ็ด สี่ เลขนะครับ กลุ่มนี้ที่จะได้รับเงินก็ประมาณ สี่ล้านห้าแสนกว่าคนเช่นกัน วันที่ สี่ วันจันทร์ที่ สามสิบ กันยายน ส่วนในวันที่ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า เนี่ยตรงกับเสาร์อาทิตย์พร้อมเพย์เขาปิดนะครับแจกสำหรับผู้ถือบัตรคนจนที่เลขประชาชนลงท้ายด้วย สอง เลขก็คือเลข แปด และก็เลข เก้า กลุ่มนี้นะครับที่จะได้รับเงินก็ประมาณ สองล้านสองแสนกว่าคนเช่นกัน ส่วนคนที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขประชาชนไม่ทัน ก็จะไม่หมดสิทธิ์นะครับ เพราะเขาจะโอนเงินเข้าพร้อมเพย์ให้อีก สาม ครั้ง คือ ครั้งที่หนึ่ง จะโอนอีกในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ครั้งที่สองนะครับ ถ้ายังไม่ผูกไม่เรียบร้อยอีก ครั้งที่สองเขาก็จะโอนอีกในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด และก็ถ้ายังผูกไม่เรียบร้อยอีก ยังมีคนที่ตกค้างนะครับ ไม่ได้รับเงินนะครับ โดยผูกพร้อมเพย์ไม่ทัน เขาก็จะโอนอีกเป็นครั้งที่สาม โดยจะโอนเป็นครั้งสุดท้ายในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด แล้วถ้ายังไม่ดำเนินการหรือดำเนินการไม่ทันในสามรอบที่จะโอนเงินเพิ่มเติม ท่านก็จะหมดสิทธิ์ เพราะถือว่าท่านไม่ประสงค์ที่จะรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทในครั้งนี้นั่นเอง ก็เป็นความห่วงใยที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ไหนๆได้รับสิทธิ์ที่จะได้รับเงินตั้ง หนึ่งหมื่น บาทแล้วก็รักษาสิทธิ์ของตัวท่านเองด้วยนะครับ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากช่องครูไอที Channel หากมีความคืบหน้าอะไรอีก ก็จะรีบนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ สวัสดีครับ